OF GOD CHANNEL โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาแจกแอปเน็ตฟรีนะครับ โอเค กดตรงนี้เลยครับ 3.3 ขีดตรงนี้เนี่ย กดมานะครับ แล้วกดอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ เนี่ยกดอัปเดตไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค มันมีโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ เซิร์ฟเวอร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ โอเคนะผมกดตรงนี้เลย นี่ครับผมนี่ ตรงนี้นะกดไปเลย เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับถ่ายคลิปนะครับสอนโหลด โอเค กดตรงนี้นะครับ มันจะมีเน็ตให้เลือกนะครับ มีทั้ง True d t a YouTube นะครับ โอเค True Light YouTube d t a เยอะนะครับอ่ะ ผมมาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้แล้วกันนี่ อันนี้ได้ปะนะ อันนี้ได้ปะนะ ขอลองดูก่อน กดตรงนี้นะครับ กดเชื่อมต่อนะครับ กดตกลงครับ นี่ โอเคนะผมลองเข้า YouTube ให้ดูนะครับ ว่าผมไม่มีเน็ตนะครับ เดี๋ยวดู เนี่ยผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ กดออกนะครับ เข้าแอป NANUVPN ได้เลยครับ ผมจะสอนโหลดไทยคลิปนะครับ โอเคครับ พอเปิดแล้วมันจะมีเสียงนะครับ คอยดู เปิดนะครับ กดเปิดเลย เชื่อมต่อ นี่ครับ มันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ ผมจะมาเช็คความเร็วเน็ตนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ รอสักครู่หนึ่งครับ หนึ่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนเน็ตดูนะครับ เปลี่ยนอันนี้นะครับ นี่ กดหยุดเชื่อมต่อ มันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับ กดอันนี้ไปเลย กดเชื่อมต่อครับ กดเข้าแอปนี้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคนะผมมาดูกันต่อเลยนะครับนี่ครับ เมื่อกี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ130 kbps นะครับ130เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแต่เนี่ย อันนี้เยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 13.5 นะครับ เข้าแอป YouTube กันเลยครับ โอเคผมมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวกดสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะผมใช้อันนี้นะครับเนี่ย รอสักครู่นะครับนี่ครับก็ดูได้นะครับ <coughs> เขียนเป็นตัวอย่างหนังใหม่นะครับ โอเคนะผมก็ปรับคุณภาพได้เลย กดใหม่3จุดนะครับกดตรงเนี้ย3จุด เนี่ยตรงเนี้ยกดปรับภาพตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับกดไปเลย กดตรงนี้ครับนี่ 720p นะครับกดไปเลย แล้วมาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองคอยท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับก็จะมีสีขาวขึ้นนะครับ โอเคดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปสอนรถนะไปชมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกพิมพ์ NANVPN กดไปได้เลยครับ ก็จะเจอไฟล์แล้วนี่ครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งไปได้นะครับ โอเค เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับไปชมกันแบบนี้นะครับ อันที่สองนี่นะครับ อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันที่เจ็ดไม่มีนะครับไปนะครับ